ทำไรอะ
ดูรูปตอนที่แม่หมีไปเที่ยวกับพวกอีโนกสนุกดีเลยเลยทั้งหลายที่
อินกที่เป็นเพื่อนแบบนี้สมัยตอน
ป.5 นะลูกอายุหมามีปาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเกือบ50 ปีแล้วว่าลูกเขาคิดว่าอีหมกเป็นแฟนแบบนี้นะกอดกันไปคิดว่าแฟนไปต่างจังหวัดกันอีกแล้ว
เที่ยวนี่ไปยังไงอะ
โอ้ยสมัยก่อนมีรถที่ไหนนั่งรถทัวร์ก็มีไปนั่งรถไฟต่อมอเตอร์ไซค์มันก็มีมุมเก่าๆให้เราคิดว่ากว่าเราจะมีวันนี้เราผ่านด่านลำบากด่านความสุขด่านเฮฮามาวันนี้มันก็อายุมากแล้วเนาะมันก็ทำให้เรากลับมายังเป็นเพื่อนที่ดีเหมือนเดิมอะต้องโทรไปหาก่อนเราจะแวะไปหามันสักหน่อยป้าคิดถึงบ้านเปล่าเดี๋ยวไปเมาส์ไปเมาส์ไปเมาส์อันนี้ไปเปิดเจอนี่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 จะชวนหนูไปเป็นเพื่อนนี่ไงคะ Nutrition Expert เขาให้คำแนะนำด้านโภชนาการนะลูก มี 170 สาขาเลยนะ นี่นี่นี่ไงลูก ดีนะเดี๋ยวนี้ใกล้บ้านเราตรงไหนก็ได้ ก่อนจะไปหาอีหนกเราต้องมีของติดมือติดไม้ไปหน่อยนะ ถึงจุดหมายแล้วค่ะ ร้านซีเว่ร้านที่เข้าโครงการของ Abbott นะคะ มาปรึกษาเภสัชกรใช่ก็นี่เนี่ยพุ่งตรงมาที่นี่เลยนะคะ
โปรเจกต์นี้ค่ะ ค่ะค่ะยินดีมากเลยค่ะวันนี้มีอะไรให้เราดูแลดีคะ
คือคุณแม่เนาะจะด้วยอายุหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป การทานอาหารนี่ก็รู้สึกเหมือนไม่อร่อยทานน้อยลง นอนไม่ค่อยหลับ ไม่ค่อยสดชื่น
ขอถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมีเกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวหรือว่าไม่มีเลยแข็งแรงดีนะคะมีรับประทานยาอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีเลยนะคะ
จ้ะ ไม่มีแข็งแรงดีค่ะ อ๋อไม่ เลยไม่เลยค่ะ
ค่ะไม่มีแพ้ยาไม่มีอะไรเลยนะคะ
ไม่มีแพ้ยาค่ะ
โอเคค่ะโหอย่างนี้ดีเลยค่ะถือว่าเป็นคนที่สุขภาพดีเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะรู้สึกอ่อนแออ่อนเพลียอ่อน
ค่ะ ใช่ หรือเป็นเพราะว่าเราแก่เกินไป
โอ๊ยไม่เลยค่ะคุณแม่ต้องบอกว่าตอนเนี้ยค่ะคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องการสารอาหารให้เหมาะกับวัยของตัวเองเพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่รับประทานหรือว่าปริมาณไม่เพียงพอก็ดีเลยที่วันนี้คุณแม่สนใจที่เข้ามาถามเราในเรื่องนี้นะคะ
<laughs> เอ๊ะจริงๆคุณแม่ก็ทานอาหารครบนะหมูเห็ดเป็ดไก่ทานหมดนะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะดีมากนะคะถ้าทานครบแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสารอาหารแต่ละประเภทอะค่ะมันก็จะเหมาะกับช่วงวัยไม่เหมือนกันนะคะบางทีเราทานมากไปน้อยไปมันเลยทำให้เราอ่อนเพลียในตอนนี้มันก็จะมีตัวช่วยได้ง่ายทำให้คุณแม่เนี่ยรู้สึกหายอ่อนเพลียได้เร็วนะคะ
อืม อืมอืม อืม แล้วก็ควรทานเวลาไหนคะ
ค่ะเช้าก็ได้เที่ยงก็ได้หรือเย็นก็ได้เวลาทานก็ทานแค่ครั้งละแก้วเดียวค่ะปริมาณเดียวและรสชาติอร่อยทานง่ายแล้วก็ดูดซึมได้ดีทานอาหารเช้าใช่ไหมคะเช้าเที่ยง
อ๋อแก้วเดียวอือฮึ ทานเช้าเที่ยงเย็นไม่ทานงั้นเราทานเย็นทานก่อนนอน
โอเค ได้ ดีเลยค่ะตัวนี้ก็จะช่วยทำให้คุณแม่รู้สึกว่าให้เราเนี่ยนอนหลับสบายแต่แนะนำให้ทานก่อนนอน4 ชั่วโมง
อ๋อก่อนนอน4 ชั่วโมงอ่ะฮะ
ใช่ใช่ค่ะเพื่อป้องกันโอกาสการเป็นกรดไหลย้อนโทษทีนะคะคุณแม่ตอนนี้
คุณแม่ตอนนี้อายุ60 ค่ะ
โอเค <laughs> ได้ค่ะคือช่วงเวลาอยู่ในช่วงอายุของการสลายโปรตีนค่อนข้างดีนะคะการสลายโปรตีนเนี่ยจะอายุตั้งแต่40ถึง80ปีอะค่ะมวลกล้ามเนื้อหรือมวลโปรตีนเราจะหายไป1ใน3หายไปเลยสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเติมมันเข้าไป
นะคะ งั้นก็หมายถึงว่าเราทานอาหารแล้วก็ทานนี่ควบคู่ไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ได้เลยค่ะง่ายด้วยแล้วก็มันจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เราด้วย
ไม่ผิดหวังเลยค่ะมาปรึกษาโภชนาการนะคะ
ค่ะค่ะค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ดีมากเลยงั้น
ค่ะ ค่ะ
ขอคุณแม่2ชุด
ได้เลยค่ะ
พอดีว่าคุณแม่จะไปหาเพื่อนด้วย
ค่ะค่ะ
งั้น ของดีๆให้ตัวเองแล้วต้องให้เพื่อนด้วย
ใช่เลยค่ะ
งั้นก็ส่งชุดนะคะ
ใช่ค่ะต้องสนุกไปด้วยกันกับเพื่อนด้วยนะคะนอกจาก
สนุกไปด้วยกัน สนุกอย่างเดียวไม่ได้ต้องสุขภาพแข็งแรง
แข็งแรงด้วย
ป้า
เฮ้ยลมอะไรหอบมาวะเพื่อนโอ้โห
คิดถึงเพื่อนเด้
โอ้โห
อ่ะ
ลมอะไรหอบมา
เอาของดีมาฝากเพื่อน
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะคุณเพื่อน
ไอเช็คอินหน่อยเช็คแล้วไอ้ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปคิดถึงถ่ายรูป
คิดถึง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 เอ๊ะ
ไปไหน
มาคุยที่สวนมีแรงเราต้องไปเที่ยวตลอด
ใช่ใช่เดินไหว
ตอนเด็กๆเราไม่เคยได้ไปเลยทำแต่งานหาแต่เงินเราจะไปเที่ยวไหนกัน
เงิน เราอากาศหนาวเรานู่นเลยต่างจังหวัดเงินไม่รั่วไหลเที่ยวไทยก่อนเราต้องเที่ยวไทย
ใช่ใช่ขึ้นเหนือ
นึกนะเก่าๆก็ฮาดีนะเฮ้ย้จำได้ป่ะไอตอนที่เราไปขึ้นรถวัวชิงฉับอ่ะ
โอ เออเออเออ
จริงๆนะโป้งจริง
ใช่ใช่35 บาทเนาะสมัยนั้นโอ้โหรวบรวมเงินกันแย่เลยนะ35
35
บาทคนนู้นมี10 บาทให้ขอยืมหน่อยคนนี้มี5 บาทเฮ้ยยืมกันหน่อยเว้ยและแล้วเราก็ไปกันได้35 บาท
35 บาท เรื่องกินเรื่องเล็กแต่เรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่
เออ เรื่องใหญ่เรื่องดิ้นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ หอมนะ
หอมนะเฮ้ยอร่อยนะ
เราจะแก่แบบว่ามีแรงเดินแรงเต้นว่าละ
เออ ได้ เออ
เราต้องเข้าจังหวะเราก็ต้องมีแดนซ์หน่อยนะ
<laughs> โอ้โห
เฮ้ย
สิ
music เอาเพลงรุ่นเรานะรุ่นนี้ไม่เอาเดี๋ยวฮะเปิดแล้วก็
เออเดี๋ยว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 โอเค รักคือฝันไป
เอามารักคือฟัน music
โอเค music เด็กรักมิใช่ ดวงดาวเมื่อเผาแสง
รักคือไฟอัน
รักคือไฟอัน ร้อนแรงไร้จุดหมายเหนื่อยเหมือนกันเลยเราตั้ง60 อ่ะเหนื่อยเราจะคบกันตลอดไป
ร้อน เหนื่อยเหมือนกัน โอ้เนาะ ไปใช่
และก็ตลอดชีวิต
ใช่
ห้ามมีใครทิ้งกันและกันเพราะเราคือเพื่อนกันตลอดไป
ใช่ เพื่อนกันตลอดไปโอเคไป
ไป
อย่าลืมนะคะโครงการ Nutrition Expert หาเวลาว่างๆไปปรึกษาข้อมูลโภชนาการกับคุณเภสัชที่ร้านขายยาใกล้บ้านได้เลยจ้า